15 จิตวิทยาที่ทำให้คุณเหนือกว่าคนอื่น ในโลกยุคนี้ การที่ใครสักคนจะก้าวขึ้นไปเหนือกว่าคนอื่น ไม่ได้เกิดกับพละกำลัง เงินทอง หรือความรู้ที่มากกว่าเสมอไป แต่มักเกิดจากจิตวิทยาที่แฝงอยู่ในความคิด การพูด และการกระทำอย่างแนบเนียน คนที่เข้าใจจิตวิทยาอย่างลึกซึ้ง มักจะก้าวเร็วกว่า มองเกมขาดกว่า และมีอิทธิพลต่อคนรอบข้างโดยไม่ต้องใช้แรงมาก เขาสามารถอ่านคนออก มองสถานการณ์ทะลุ และควบคุมผลลัพธ์ได้ แม้จะอยู่ในสถานการณ์เดียวกับคนอื่น บทความนี้จะเปิดเผย 15 จิตวิทยาที่หากคุณนำไปใช้ได้จริง ชีวิตจะเปลี่ยนไปในแบบที่คนรอบตัวอาจไม่ทันสังเกต แต่คุณจะรู้ด้วยตัวเองว่า คุณไม่ได้อยู่ในระดับเดิมอีกต่อไป 1. เข้าใจและควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อน คนส่วนใหญ่แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เพราะพวกเขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ อารมณ์ที่พุ่งพล่าน ความโกรธ ความเสียใจ หรือความกลัว มักทำให้คนตัดสินใจผิดพลาด พูดสิ่งที่ไม่ควรพูด หรือพลาดโอกาสที่กำลังจะเข้ามา ในทางกลับกัน คนที่ควบคุมอารมณ์ได้จะสามารถมองภาพรวมได้กว้างกว่า เขาไม่ถูกพาไปตามสถานการณ์ เขาเลือกที่จะตอบสนอง และการเลือกที่จะนิ่งเงียบ หรือยิ้มบางครั้ง กลับทรงพลังมากกว่าการตอบโต้อย่างรุนแรง จิตวิทยานี้สำคัญมาก เพราะหากคุณควบคุมตัวเองไม่ได้ สุดท้ายคุณจะถูกควบคุมโดยคนอื่น 2. ฟังให้มากกว่าพูด แล้วคุณจะเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ การฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่จริงๆ แล้วมันคือเครื่องมือในการอ่านใจคน ทุกครั้งที่คุณตั้งใจฟัง ไม่ขัด ไม่แทรก ไม่ตัดสิน คุณจะได้ข้อมูลจำนวนมหาศาลเกี่ยวกับตัวตนของคนตรงหน้า คนที่ฟังเก่งมักจะรู้ว่าคนอื่นต้องการอะไร กลัวอะไร และมีจุดอ่อนอยู่ตรงไหน เมื่อคุณรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขา แต่เขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคุณเลย คุณจะมีอำนาจเงียบที่เหนือกว่าโดยไม่ต้องแสดงออก จิตวิทยานี้เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สุดข้อหนึ่ง 3. ใช้ความเงียบให้เป็นอาวุธ ความเงียบทำให้คนส่วนใหญ่ไม่สบายใจ เมื่อคุณนิ่ง คนอื่นจะเริ่มตั้งคำถาม คาดเดา วิเคราะห์ และรู้สึกไม่มั่นคง และเมื่อคนไม่มั่นคง เขาจะเผยไพ่ในมือโดยไม่รู้ตัว คนที่เข้าใจจิตวิทยานี้ มักจะเลือกเงียบในเวลาที่สำคัญที่สุด เพราะการเงียบในจังหวะที่เหมาะสม จะทำให้คำพูดต่อไปของคุณ ทรงพลังขึ้นทันที อย่ารีบพูดเพื่อเอาชนะ แต่จงเงียบเพื่อให้อีกฝ่ายเผยจุดอ่อน แล้วเลือกพูดเฉพาะตอนที่จำเป็นเท่านั้น 4. อย่าเปิดเผยความรู้สึกทั้งหมดออกไปทันที ในโลกของการแข่งขัน การเปิดไพ่เร็วเกินไป มักทำให้คุณเสียเปรียบ คนที่เฉลียวฉลาด มักเก็บความรู้สึกไว้เป็นพื้นที่ส่วนตัว เขาอาจกำลังผิดหวัง เสียใจ หรือไม่พอใจ แต่เลือกที่จะวางสีหน้าให้นิ่ง ไม่ใช่เพื่อเสแสร้ง แต่เพื่อปกป้องตัวเอง และประเมินสถานการณ์ ความสามารถในการซ่อนความรู้สึกไม่ใช่เพื่อหลอกลวง แต่เพื่อให้คุณสามารถควบคุมภาพลักษณ์ของตัวเอง และป้องกันการถูกควบคุมโดยอารมณ์จากภายนอก 5. ให้คนอื่นรู้สึกว่าตัวเองมีค่า แล้วคุณจะมีอิทธิพลเหนือเขา ทุกคนล้วนอยากรู้สึกว่าตัวเองสำคัญ และคนที่ทำให้คนอื่นรู้สึกแบบนั้นได้ จะกลายเป็นบุคคลที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ ไม่ว่าจะเป็นการชมเล็กน้อย การตั้งคำถามเพื่อแสดงความสนใจ หรือการรับฟังด้วยใจจริง ทั้งหมดนี้คือจิตวิทยาที่ทำให้คุณน่าดึงดูด โดยไม่ต้องใช้หน้าตาหรือสถานะใด ๆ ยิ่งคุณทำให้คนรู้สึกดีกับตัวเองได้มากเท่าไหร่ เขาจะยิ่งเชื่อฟัง เชื่อใจ และเดินตามคุณมากเท่านั้น 6. ใช้คำพูดให้แม่นยำ และเข้าใจอารมณ์คนฟัง คำพูดที่ดีไม่ใช่แค่สวยงามหรือฉลาด แต่ต้องสอดคล้องกับอารมณ์ของผู้ฟังในขณะนั้น คนที่มีจิตวิทยาสูง จะสังเกตอารมณ์ของคนรอบข้าง และเลือกใช้คำพูดที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกดีขึ้น ไม่ใช่แค่พูดที่ถูกหลัก แต่พูดให้ตรงใจ นี่คือความแตกต่างระหว่างคนที่พูดแล้วคนฟังเฉยๆ กับคนที่พูดแล้วเปลี่ยนความคิดของอีกฝ่ายได้ทันที 7. เลือกเวลาพูดให้ถูกจังหวะ แล้วทุกคำจะทรงพลัง สิ่งหนึ่งที่แยกคนธรรมดากับคนที่เหนือกว่าคือ จังหวะการสื่อสาร คนทั่วไปมักพูดเพื่อแสดงออก พูดเพราะทนเสียงเงียบไม่ไหว แต่คนที่เข้าใจจิตวิทยา จะพูดเฉพาะเวลาที่คำพูดของเขา จะมีผลกระทบ พูดในจังหวะที่อีกฝ่ายพร้อมฟัง พูดในจังหวะที่ห้องเงียบ พูดในจังหวะที่อารมณ์ของผู้ฟัง พร้อมจะรับ คุณไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ แต่ทุกคำที่คุณพูดต้องมีน้ำหนัก 8. อ่านคนให้ขาดจากภาษากายมากกว่าคำพูด ภาษากายคือภาษาที่ซื่อสัตย์กว่าคำพูด สีหน้า น้ำเสียง สายตา จังหวะการหายใจ ทุกอย่างเหล่านี้เผยความจริงได้มากกว่าคำพูด คนที่เข้าใจจิตวิทยาจะไม่ฟังแค่สิ่งที่พูดออกมา แต่จะสังเกตว่าขณะพูดนั้น คนพูดรู้สึกยังไง เขามั่นใจหรือเปล่า เขากำลังหลบอะไรอยู่ เขาอยากให้คุณเชื่อบางอย่างที่ไม่ใช่ความจริงหรือไม่ เมื่อคุณอ่านคนออก คุณจะมีข้อได้เปรียบทันที เพราะคุณกำลังเล่นเกมที่รู้ไพ่ของอีกฝ่าย แต่เขาไม่รู้ไพ่ของคุณแม้แต่นิดเดียว
9. รู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอยเพื่อชนะในระยะยาว ในเกมของอำนาจคนที่รู้จักถอยในจังหวะที่ควรถอย ไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่เขากำลังเลือกว่าจะใช้พลังที่มีอย่างไรให้เกิดผลสูงสุด จิตวิทยาข้อนี้คือการแยกแยะระหว่างศักดิ์ศรีกับอัตตา บางคนเลือกจะสู้ทุกเรื่องไม่ยอมใครไม่ถอยแม้แต่นิดเดียว แต่คนที่ฉลาดทางจิตวิทยา จะมองเกมทั้งกระดาน แล้วรู้ว่าการถอยในตอนนี้จะช่วยให้เขามีแรงไปคว้าชัยชนะที่ใหญ่กว่าในอนาคต เพราะการถอยอย่างมีกลยุทธ์คือวิธีการที่คนเหนือกว่าหลายคนใช้ เพื่อชนะอย่างนุ่มลึก 10. จำไว้ว่าทุกคนล้วนมีแรงจูงใจลึกๆอยู่เสมอ เบื้องหลังการกระทำของมนุษย์ทุกคนมีแรงจูงใจที่ซ่อนอยู่เสมอ บางคนแสดงออกด้วยความเย็นชาเพราะเคยถูกทอดทิ้ง บางคนชอบอ้ออวดเพราะขาดความมั่นคงในภายใน บางคนไม่กล้าพูดตรงๆ เพราะกลัวจะถูกรังเกียจ หากคุณมองแต่การกระทำคุณจะตัดสินคนผิด แต่ถ้าคุณเข้าใจแรงจูงใจที่อยู่ข้างใน คุณจะเข้าใจและสามารถวางแผนรับมือได้อย่างมีประสิทธิภาพ จิตวิทยาข้อนี้ทำให้คุณเป็นคนที่เข้าใจคนมากกว่าที่จะตัดสินคน และคนที่เข้าใจคนจะสามารถนำพาผู้อื่นได้อย่างแท้จริง 11. สร้างตัวตนล่องหนที่เปิดเผยเท่าที่จำเป็น ในโลกที่ทุกคนพยายามโชว์ พยายามแสดง พยายามประกาศให้โลกรู้ว่าฉันเป็นใคร คนที่เลือกจะนิ่ง และเปิดเผยเฉพาะบางด้านกลับน่าสนใจที่สุด การมีตัวตนล่องหนในเชิงจิตวิทยาหมายถึง คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองตลอดเวลา ไม่ต้องแชร์ทุกแง่มุมของชีวิต แต่เลือกเปิดแค่บางส่วนที่ทำให้คนอื่นสงสัย อยากรู้จัก อยากค้นหา จิตวิทยานี้ไม่ใช่การปิดบัง แต่คือการเลือกวางตำแหน่งตัวเองในสังคมให้ดูน่าสนใจมากกว่าน่าเบื่อ 12. ทำให้คู่สนทนารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญที่สุดในห้อง นี่คือเทคนิคที่ผู้นำระดับโลกหลายคนใช้ เวลาพูดคุยกับใคร พวกเขาจะไม่ดูโทรศัพท์ ไม่ละสายตา ไม่ใจลอย พวกเขาจะตั้งใจฟัง และตอบสนองอย่างจริงใจราวกับคนตรงหน้า เป็นบุคคลที่มีคุณค่าที่สุดในโลกณขณะนั้น และผลลัพธ์คือคนที่ถูกพูดด้วย จะจดจำความรู้สึกนั้น พวกเขาจะรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ เป็นผู้นำ มีบารมี แม้คุณจะไม่ได้พูดอะไรที่ยิ่งใหญ่เลยก็ตาม นี่คือจิตวิทยาที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นคนที่น่าเคารพในทุกที่ที่ไป 13. คิดแบบวางแผนไม่ใช่แค่พูดตามอารมณ์ คนทั่วไปมักจะใช้ชีวิตตามอารมณ์ ถ้ารู้สึกดีก็ทำ ถ้ารู้สึกเบื่อก็เลิก แต่คนที่มีจิตวิทยาสูงจะใช้ชีวิตตามกลยุทธ์ เขารู้ว่าแต่ละคำพูดจะส่งผลยังไง เขารู้ว่าการตัดสินใจเล็กๆในวันนี้จะส่งผลต่อปีหน้าอย่างไร เขาไม่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วทำสิ่งที่รู้สึกอยากทำ แต่เขาเลือกทำสิ่งที่จำเป็น เพื่อให้แผนระยะยาวประสบความสำเร็จ นี่ไม่ใช่ความแข็งกระด้าง แต่มันคือความแม่นยำในการใช้ชีวิต 14. ไม่พยายามเป็นที่ชอบของทุกคน แต่เลือกที่จะเป็นที่น่านับถือของบางคน คนที่พยายามทำให้ทุกคนพอใจ มักจะจบลงด้วยการสูญเสียตัวตน เขาจะเหนื่อยง่าย ไม่มีจุดยืน และไม่สามารถตัดสินใจเรื่องสำคัญได้เด็ดขาด ในทางกลับกันคนที่เข้าใจจิตวิทยาจะรู้ว่า ความน่านับถือสำคัญกว่าความน่ารัก เขาเลือกที่จะมีหลักและยืนอยู่บนค่านิยมของตัวเอง แม้บางคนจะไม่ชอบเขา แต่คนที่เข้าใจเขาจะเคารพเขาอย่างแท้จริง จิตวิทยาข้อนี้จะเปลี่ยนคุณจากคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่มีแรงดึงดูดทางความคิด 15 เข้าใจว่าความแท้จริงไม่ได้มาจากการควบคุมคนอื่น แต่มาจากการควบคุมตัวเอง ในที่สุดแล้วความเหนือกว่าที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการทำให้คนอื่นกลัว ไม่ใช่การเอาชนะใคร ไม่ใช่การมีอำนาจเหนือใคร แต่มาจากการที่คุณมีวินัย สามารถควบคุมความคิดของตัวเองได้ สามารถจัดการพลังงานในแต่ละวันอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถอดทนต่อสิ่งเร้า ไม่หลงไปตามกระแส ไม่เผลอไหลไปตามความอยากชั่ววูบ นี่คือจิตวิทยาที่เปลี่ยนจากคนธรรมดาให้กลายเป็นผู้นำชีวิต เพราะถ้าคุณควบคุมตัวเองได้ คุณก็ไม่ต้องควบคุมใครเลย แต่ทุกคนจะเลือกเชื่อฟังคุณเอง โดยไม่ต้องร้องขออะไรเลยแม้แต่นิดเดียว
คุณเห็นไหมครับ จิตวิทยาทั้ง 15 ข้อนี้ ไม่ใช่แค่แนวคิดลอยๆ ที่ใช้ได้แค่ในตำรา แต่มันคือเครื่องมือที่คนที่ประสบความสำเร็จจำนวนมากใช้จริงในชีวิตประจำวัน บางคนไม่เคยเรียนจิตวิทยา แต่เขาฝึกมันผ่านประสบการณ์ ผ่านความพัง ผ่านความผิดหวัง จนกลายเป็นคนที่เหนือกว่าในแบบที่ดูเหมือนไม่ต้องพยายาม คุณเองก็ทำได้ครับ ไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตภายในวันเดียว แค่เลือก 1-2 ข้อแล้วลองฝึกใช้อย่างมีสติ เช่นพรุ่งนี้คุณอาจเริ่มจากการฟังคนให้ลึกขึ้น หรือเลือกที่จะไม่ตอบโต้ใครในทันที แต่ให้เวลาตัวเองคิดก่อน หรืออาจเริ่มเขียนเป้าหมายลงบนกระดาษให้ชัด เพื่อสร้างภาพในหัวให้สมองเริ่มทำงานตาม มันอาจดูเหมือนเล็กน้อยครับ แต่เมื่อทำซ้ำๆทุกวัน สมองจะค่อยๆเปลี่ยน พฤติกรรมจะเปลี่ยน พลังงานรอบตัวคุณจะเปลี่ยน และคนรอบตัวก็จะเริ่มรู้สึกถึงความแตกต่าง สุดท้ายนี้ หากเนื้อหาตอนนี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมช่วยกดไลค์หรือแชร์ให้คนที่คุณห่วงใยได้ฟังด้วย คุณไม่มีทางรู้หรอกครับคำบางคำในตอนนี้อาจเปลี่ยนชีวิตใครอีกคนได้ทั้งชีวิต และถ้าคุณอยากได้เนื้อหาแบบนี้อีก ลึกชัด ตรงใช้ได้จริง อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้เลยครับ เพราะทุกสัปดาห์เราจะมีคอนเทนต์แบบนี้มาคุยกันตรงๆ ไม่ขายฝัน ไม่โลกสวย ไม่ใส่ฟิลเตอร์ แต่พูดกันแบบคนที่อยากโตไปด้วยกันจริงๆ แล้วพบกันในตอนหน้าครับ ขอให้คุณใช้จิตวิทยาเป็นพลังที่สงบ แต่นำพาคุณไปไกลกว่าที่เคยคิดไว้ ขอบคุณที่อยู่จนจบยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์จิตวิทยาเหนือคน